คุณกำลังฟัง The Practical Podcast โดยมนุษย์เงินเดือนพันใหม่
ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะครับ จากสถานการณ์ของ บ้านเมืองตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิด -19 นะฮะ แล้วก็ล่าสุดเรื่องของ รัสเซียทะเลาะเบาะแว้งกับซาอุดิอาระเบียไม่ลงตัวเรื่องของ <laughs> การผลิตน้ำมันนะ ทำให้เกิดการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ปะทะกันในเชิงของ กลยุทธ์ในด้านราคา ก็ซาอุก็ไม่น้อยหน้านะครับ ก็ดัมลดราคาผลิตออกมาเยอะนะราคาก็ต้องตกเป็นธรรมดา ผลกระทบก็เลยเกิดขึ้นในวงกว้าง เราจะเห็นว่า ตลาดหลักทรัพย์มีผลนะครับ มีผลกระทบทันทีต่อมาตรการแบบนี้ นี่แหละครับ ยุคแห่งความเสี่ยง เราเห็นกันง่ายมากขึ้นว่าปัจจัยภายนอก ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต หน้าที่การงานของเรา หรือแม้กระทั่งธุรกิจที่เราทำอยู่นี่กรณีที่เราเป็นเจ้าของกิจการเนาะ เรื่องเหล่านี้เนี่ย เวลามันเกิดขึ้นทีหนึ่งเนี่ย เรามักจะเจอกันว่าเอ้ยเราก็จะตกใจตื่นตระหนกไป แต่ เราได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง ผมเห็นมาหลายครั้งนะครับ เนื่องจากตัวเราเองก็อายุไม่น้อยแล้ว ผ่านประสบการณ์ ผ่านเรื่องเลวร้ายมาเยอะ ผ่านวิกฤต ที่เกิดขึ้นในประเทศเราและเกิดขึ้นในโลกใบนี้มาก็หลายครั้ง ทุกๆครั้งเนี่ย มันมีบทเรียนสอนใจผมเสมอนะครับ และก็แน่นอน ครั้งนี้ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่คิดว่า เฮ้ย เราเตรียมตัว มีแผนสำรองระดับหนึ่งแล้ว แต่ไม่น่าเชื่อหลายอย่างก็ไม่ได้เป็นตามที่วางแผนไว้ หลายอย่างก็รับมือไม่ทัน เพราะ ปัจจัยมันเกิดขึ้นหลายเรื่องมาก เศรษฐกิจ ภาพรวมของตลาดโลกกระทบบ้านเรานะครับ โควิดกระทบ ทั่วโลกกระทบเราด้วย ปัจจัยการเมืองอีกนะฮะ อันนี้เยอะมากนะครับ ผมอยากให้เรากลับมานั่งคิดดูว่า ถ้าวันนี้เนี่ยพวกเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย เราได้เรียนรู้อะไรกับมันบ้างนะครับ ผมอยากให้เราเริ่มเรียนรู้สักที เพราะว่า เห็นน้องๆคนทำงานหลายๆคนนะครับ ไม่ค่อยได้มีการตระหนักรู้หรือว่าพยายามกลับไปเรียนรู้ กับความผิดพลาดที่ มันเคยเจอมา ที่เราเคยเจอมาหรือที่มันเคยเกิดขึ้น พอเราไม่ได้กลับไปเรียนรู้เนี่ย แนวโน้มที่มันจะเจออีก เจอซ้ำ มันจะบ่อยนะครับ เพราะอะไร มันเหมือนงูเหลือมเจอเชือกกล้วยฮะ เคยได้ยินไหมครับ คำพังเพยแบบนี้ ยิ่งเกลียดยิ่งเจอเว้ยแปลกว่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เรามีแผนรองรับ มันจะผ่านไปได้นะครับ สิ่งที่ผมเจอนะครับจากการเรียนรู้จากสถานการณ์ปัจจุบันเอาเรียกง่ายๆแล้วกันโควิด -19 เนี่ยโควิด -19 สอนอะไรผมบ้าง 1. ยังตอกย้ำความเชื่อเดิมนะครับที่ผมมีโดยตั้งแต่เด็กและจนไปถึงปัจจุบัน โลกใบนี้ไม่มีความแน่นอนอีกต่อไปละ หรือความแน่นอนมันไม่มีจริง เพราะอะไร สิ่งที่เราคิด ว่ามันใช่ ในอดีตหรือเมื่อวานเนี่ย วันนี้บริบทมันเปลี่ยนได้ทันที ยกตัวอย่างเช่น เราเคยคิดว่าการทำงานราชการเป็นงานที่ปลอดภัย ไม่มีผลกระทบเฮ้ย เดี๋ยวนี้ต้องคิดใหม่นะฮะ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วมันต่างจากเดิมเยอะมากโอกาสโดนเทก็มีเช่นเดียวกัน หรือ ความเชื่อที่ในอดีตที่เคยมีว่าเฮ้ยต้องเรียนสูงๆจะได้เป็นเจ้าคนนายคนโอ้ยเดี๋ยวนี้ เรียนสูงไปไร้ประโยชน์ครับแต่ไม่เรียนเลยก็แย่กว่าเดิมนะไม่ได้หมายความว่าไม่เรียนหนังสือนะแต่ เรียนในจุดที่ตลาดต้องการเรียนในจุดที่อุตสาหกรรมต้องการเรียนเพื่อต่อยอดอันนี้ยังไปต่อได้นะครับ ความไม่แน่นอนไม่มีต่อไปละ ดังนั้น ในประเด็นแรก ไอ้งานที่ทำอยู่เนี่ยอย่าคิดว่ามันจะอยู่นะฮะในวันพรุ่งนี้ ขอให้คิดสมัยว่า ถ้าพรุ่งนี้ งานที่เราทำอยู่เนี่ยไม่มีอีกแล้ว เราจะทำอะไรดี หากตั้งคำถามอย่างนี้ตั้งแต่แรก เราจะได้เตรียมตัวแล้วก็หาคำตอบไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับข้อถัดไป เรื่องของความเสี่ยง บอกตรงๆนะฮะความเสี่ยงในยุคนี้เนี่ยบริหารจัดการยากมากนะครับเพราะว่า มันเสี่ยงรอบด้านอ่ะ มันหมายความว่า มันไม่ได้เสี่ยงที่เกิดจากความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากตัวเราเองอย่างเดียวแล้วมันมีความเสี่ยงจาก ปัจจัยแวดล้อมเยอะมากมันก็คล้ายกับเรื่องของความไม่แน่นอน ดังนั้นคนในยุคนี้เนี่ยการบริหารความเสี่ยง มันต้องซับซ้อนมากขึ้น บริหารความเสี่ยงแบบซับซ้อนคืออะไรผมให้เป็น2มิติแล้วกันนะครับ บริหารความเสี่ยงในเชิงของการเงินนะครับก็คือเราก็ต้องมีเงินสำรองเยอะกว่าเดิมหน่อย นะฮะอย่างเดิมเคยบอกว่าต้องมีสำรองเผื่อค่าใช้จ่าย กรณีเราตกงาน 3-4 เดือนหรือ5 เดือนผมว่าตอนนี้ไม่พอแล้วฮะเผลอๆต้องเอาเป็นปีนะฮะ เผื่อไว้ก่อนเลยเยอะได้ยิ่งดีนะครับความเสี่ยงด้านการเงินเนี่ยก็อาจจะมองไปถึงเรื่องของ การซื้อประกันการมีประกันเป็นตัว backup ไว้หลายคนบอกมีทำไมอายุยังน้อยมีทำไม ร่างกายแข็งแรงโอ้ผมว่าเนี่ยคิดสั้นมาก เราไม่รู้หรอกครับว่าบิงโกโป๊ะเชะ ไม่สบายหนักขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราไม่มีประกันสุขภาพไว้บ้าง ไม่มีประกันชีวิตไว้บ้าง แล้วเราจะเอาเงินตรงไหนมาจ่ายครับ อาจจะต้องควักเนื้อใช่ไหม ลองนึกตัวอย่างนะครับ ผมมีน้องๆหลายท่านนะครับ ไม่ยอมทำประกันชีวิต ไม่ยอมทำประกันสุขภาพ ข้อหามยามซวยเป็นไข้เลือดออกนะฮะ บริษัทก็บอกก็เบิกได้ให้เบิกได้แค่นิดเดียว ประกันสังคมก็ได้อีกนิดหน่อย เข้าโรงพยาบาลหลายวัน ต้องควักเนื้ออีก 2-3 หมื่นเนี้ย2-3 หมื่นความซวยตามมาอีกก็คือเงินสำรองที่เก็บไว้เนี่ย ก็ไม่ถึงด้วย มันลามไปหมด ดังนั้นในเรื่องของมิติการเงินเนี่ย การบริหารความเสี่ยงก็ต้องมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ซื้อประกันโปรเทคไว้ มีเงินสำรองเก็บไว้ด้วยเพื่อเสริมสภาพคล่องนะฮะ บวกกับความเสี่ยงอีกประเภทก็คืองานประจำ เนื่องจากมันไม่มีความแน่นอนอีกต่อไปแล้ว เราต้อง reskill หรือ upskill หาทักษะทางอื่นเสริมไว้บ้าง backup ไว้บ้างทำงานเสริมช่วงทำงานประจำได้ยิ่งดี แต่อย่าทำงานเสริมที่มันเหมือนกับงานประจำมากจนเกินไป เดี๋ยวมันจะไม่ดีนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกัน งานเสริมควรจะเป็นงานอดิเรกที่เราชอบ ถ้าจะดีก็คือไม่เกี่ยวกับงานประจำได้จะดีมาก เพราะอะไร เรามีรายได้ 2 ทาง ประการที่ 1 ประโยชน์ของมันนะฮะ ประการที่ 2 ก็คือว่า ข้อหามยามซวยโดนเทจากงานประจำเรายังมีทักษะอื่น อาจจะไปทำงานอื่นได้อีก แต่สมมติงานประจำงานเสริมเป็นงานประเภทเดียวกัน อุตสาหกรรมตอนนี้ดันเป็นอุตสาหกรรมที่แย่ เราทำงานประจำในอุตสาหกรรมนี้กำลังแย่เลย แล้วโดนเท แล้วยังไง แล้วงานเสริมก็โดนเทไปด้วย อย่าผูกชีวิตตัวเองไว้กับด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป นี่คือข้อที่ผมพูดถึงก็คือเรื่องของการบริหารความเสี่ยง มันต้องซับซ้อนหน่อย ซับซ้อนทั้งในเรื่องการเงิน และซับซ้อนในเรื่องของทักษะ รวมถึงการวางแผนอาชีพเราด้วยนะฮะ อันที่ 3 ทุกๆบทเรียนนะครับ มันมี lesson learn ให้เราเอาไปปรับปรุงแก้ไข backup plan นะครับ ข้อนี้คือการสร้างแผนสำรอง ต้องสร้างไว้บ้าง แผนสำรองที่ดีมันต้องประกอบไปด้วยเหมือนเดิมครับ แผนเรื่องเงิน แผนเรื่องงาน แผนเรื่องครอบครัว แผนเรื่องเงิน ผมชอบให้นักนิสิตนักศึกษาหรือลูกศิษย์เนี่ยคิดในแง่ของ worst case scenario ก็คือคิดในแง่แบบสุดโต่งเลย ตกงานหางานยาก ชีวิตย่ำแย่ เราควรทำไง พอเราเริ่มต้นจากจุดนี้เนี่ย เราจะถอยหลังกลับมาแล้วมันจะได้วิธีการรองรับ เช่น เฮ้ย ถ้าตกงานเราต้องหางานใหม่ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดงานที่เราตกอยู่ในกลุ่มธุรกิจที่มันแย่ มันก็หางานยาก ดังนั้นเราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้มี multiple skill set สามารถทำอย่างอื่นได้ด้วยฉลับออกข้างๆได้บ้าง ไม่ใช่ อีลูกอะไรจะทำแต่เรื่องนี้เรื่องเดียว มันก็จะตายนะครับ คนที่เลือกที่ทำเรื่องเดิมนานๆเนี่ย เรากำลังผลักตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่ เขาเรียกว่าความเสี่ยงสูง เราต้องเอาตัวเองออกมา เพิ่มความรู้ด้านข้างบ้าง วันหนึ่งเราอาจจะเบื่อ เราก็สามารถเปลี่ยนงานไปทำในสิ่งที่ เราอยากรู้เพิ่มเติม หรือเราทำมาแล้วบ้างก็ได้นะฮะ backup plan ตัวถัดมาก็คือเรื่องสุขภาพทางการเงิน เหมือนเดิมเลยครับ เงินสำรองเงินเก็บ เงินฝากหลาย ๆ อย่าง อันนี้ก็ต้องมาดูนะครับ มันมีเทคนิคมากมาย ลองไปหาดูได้ในโลกออนไลน์ แต่จะพูดคร่าวๆก็คือว่ารูปแบบของการเก็บเงินอ่ะไม่จำเป็นต้องเก็บเป็นเงินสดเสมอไป เมื่อเราเก็บเงินสดได้ถึงระดับหนึ่งเพียงพอต่อค่าใช้จ่าย ที่จะใช้ในยามฉุกเฉินสัก 6 เดือนถึง 10 เดือนแล้วเนี่ย ที่เหลือเอาไปฝากออมทรัพย์ ซื้อสลากออมสิน หรือไปลงทุนในกองทุนรวม หรือจะไปเล่นหุ้น อันนี้กระจายความเสี่ยงแล้วแต่ใจชอบเลยนะฮะทำได้หมดนะครับ รวมไปถึง มี option อื่นๆเพิ่มเติมบางทีอาจจะไปร่วมลงทุนทำธุรกิจเล็กๆกับเพื่อนก็ได้ อันนี้ไม่ว่ากันนะฮะ ส่วนเรื่องของ backup plan สำหรับเรื่องครอบครัว บางคนเนี่ย ยอมทำงานหนัก เพราะคิดว่าวันหนึ่งจะได้กลับไปอยู่บ้าน กลับไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่สร้างครอบครัวเล็กๆที่ต่างจังหวัด อันนี้เป็นความคิดที่ดีนะครับ แต่จะดีมากถ้าวางแผนและกำหนดระยะเวลาให้มันรัดกุม บางทีการกลับไปทำงานที่บ้าน โดยเรามีทุนสำรองพอสมควรแล้วเนี่ย มิติของความสุขอาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่าการทำงานในกรุงเทพก็ได้ backup plan ตรงนี้เนี่ยผมอยากสนับสนุนนะครับ คนที่เป็นเด็กต่างจังหวัดแม้กระทั่งตัวผมเองก็เช่นเดียวกัน ที่บ้านของเราเนี่ย รายได้เนี่ยแน่นอนงานมันอาจจะหางานยากที่จะได้รายได้สูงๆเมื่อเทียบกับกรุงเทพ แต่ถ้าเรามีพร้อมในหลาย ๆ อย่างแล้วเนี่ย หมายความว่ายังไง ถ้าเราขยันอึดถึกใน 10 ถึง 15 ปีแรกในกรุงเทพ ผมว่าอีก 15 หรือ 20 ปีให้หลัง เราไปอยู่ต่างจังหวัดได้สบายแน่นอน ผมมีเพื่อนหลายคนครับ มีน้องหลายคนครับที่ทำแบบนี้ แล้วสำเร็จกลับไปทำธุรกิจเล็ก ๆ แล้วก็รับทำงานฟรีแลนซ์อยู่ต่างจังหวัด แต่ก็ยังสามารถทำงานให้บริษัทในกรุงเทพได้ เขามีความสุขมากครับ ไม่ต้องมาวุ่นวายกับรถติดคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้น ผมว่า backup plan ตรงนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วน่าจะเป็น backup plan สำหรับการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเอง ให้เป็นไลฟ์สไตล์ในแบบที่เราชอบ แล้วก็อยู่กับครอบครัวที่เรามีความสุข ควรจะเป็นอีกหนึ่งแผนที่คนทำงานในยุคนี้ต้องมีนะฮะ สุดท้ายนะครับ จริง ๆ แล้วมันควรจะเป็นข้อแรกนะครับ แต่ใส่ไปสุดท้ายก็คือ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะมีปัจจัยแย่ๆเข้ามาทำให้เราหวั่นไหวนะครับ จะมีโควิด 20 21 22 23 ช่างมัน มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องมีสตินะครับ แล้วก็ต้องมีปัญญา ต้องมีสติและปัญญาต้องมาคู่กันนะฮะ เพราะอะไร ข้อมูลต่างๆที่เราเห็นในโลกออนไลน์เนี่ย มันมีทั้งข่าวลือและข่าวลวง เราบางทีเสพข่าวเหล่านี้มาก จนขาดสติ พอเสพเยอะไม่ได้กลั่นกรอง มันก็เลยขาดสติ พอขาดสติก็ปัญญาก็ไม่ได้ออกมาใช้ สิ่งที่ตามมาคือเราก็จะแพนิค กลัวไปโดยเปล่าประโยชน์ สิ่งเหล่านี้แหละครับ มันเป็นตัวทำลายเรา ทำให้สมองเราเนี่ยไม่ปลอดโปร่ง ไม่สามารถคิดวิธีการที่จะบริหารความเสี่ยง หรือคิดอะไรดีๆ เพื่อป้องกันความเสี่ยง หรือคิดอะไรดีๆ เพื่อเอาตัวรอดจากความเสี่ยง หรือ backup plan อะไรได้นะครับ ผมว่าเราอยู่ในยุคที่ข่าวท่วม ข่าวลวงเพียบ fake news เยอะ เชื่อถือกันไม่ได้ เพื่อนเราเองเนี่ยที่มานั่งเล่าให้เราฟัง บางครั้งก็อาจจะเชื่อไม่ได้เช่นเดียวกัน หรือที่ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับพวกเรานะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมทั้งหมด เราต้องรู้จักคิดวิเคราะห์ แล้วก็แยกแยะ โดยการหาข้อมูล โดยการสืบค้นด้วยตัวเองนะครับ เรื่องเหล่านี้มันเป็นสิ่งสำคัญ เพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เราเชื่ออะไรง่ายจนเกินไป ชีวิตเราก็ไปอยู่บนความเสี่ยงง่ายเช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้พอดแคสต์สำหรับตอนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอให้คนไทยทุกคน มนุษย์เงินเดือนทุกท่าน อยู่ในความไม่ประมาท มีสติ มีปัญญา และบริหารความเสี่ยงกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามฟัง The Practical Podcast โดยมนุษย์เงินเดือนพันใหม่ สนับสนุนโดย AP ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์แถวหน้าในไทย